สวัสดีครับ วันนี้พบกับ Manchester City Fan ครับ Manchester City พบดอร์ทมุนด์วิเคราะห์ก่อนเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกกลุ่ม G เออร์ลิง ฮาแลนด์ได้ลุ้นยิงทีมเก่า ฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกในคืนวันพุธมีเกมบิ๊กแมตช์ในกลุ่ม G เรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้จากพรีเมียร์ลีกอังกฤษจะต้องเปิดสนามรับการมาเยือนของเสือเหลืองโบรุสเซียดอร์ทมุนด์จากบุนเดสลีกาเยอรมัน โดยทั้งสองทีมเก็บชัยชนะในเกมแรกมาเหมือนกัน แต่ไฮไลท์สำคัญคือการได้เจอทีมเก่าของเออร์ลิง ฮาแลนด์ศูนย์หน้าตัวเก่งที่ย้ายมาจากโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ที่ฟอร์มกำลังร้อนแรงในช่วงนี้ ในเกมนี้นะครับจะลงเตะกันเวลาตี 2ในคืนวันพุธนะครับที่สนามเอติฮัดสเตเดียมแมนเชสเตอร์ซิตี้เป็นอีกหนึ่งทีมเต็งของรายการยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกในฤดูกาลนี้ พวกเขาประเดิมนัดแรกในกลุ่ม G ด้วยการเก็บชัยชนะอย่างง่ายดายด้วยการบุกไปเอาชนะเซบีย่า4-0 ถึงประเทศสเปน ขึ้นนำเป็นอันดับหนึ่งของกลุ่มทำให้โอกาสเข้ารอบเปิดกว้างแบบสุดๆ ส่วนผลงานในพรีเมียร์ลีกอังกฤษยังคงไร้พ่าย ปัจจุบันอยู่อันดับ 2 ของตารางตามหลังทีมนำแค่ 1 คะแนน แต่เนื่องจากโปรแกรมในสัปดาห์ที่แล้วถูกเลื่อนออกไปก่อน นักเตะจึงได้มีเวลาซ้อมและพักผ่อนอย่างเต็มที่ จุดเด่นของทีมชุดนี้ยังคงเป็นแนวรุกที่มีความหลากหลาย โจมตีได้จากทุกทิศทาง และอัปเกรดความโหดเพิ่มเติมเมื่อได้เออร์ลิง ฮาแลนด์มาคอยช่วยปิดบัญชีในพื้นที่สุดท้าย ส่วนเกมรับยังคงต้องคอยระวังเกมโต้กลับที่คู่แข่งมักจะจ้องเล่นงานพวกเขาอยู่เป็นประจำ คาดการณ์ 11 ผู้เล่นตัวจริงผู้รักษาประตูเอเดสัน เจ้ากันเซโล รูเบน ดีอาส มานูเอล อาคันจี เซอร์จิโก โกเมส โรดี้ อินคาย กุนกัน เควิน เดอบรอย แบร์นาโด ซิลบา ฟิล โฟเดน และเออร์ลิง ฮาแลนด์ มากันต่อในฝั่งทีมเยือนของโบรุสเซียดอร์ทมุนด์นะครับ โบรุสเซียดอร์ทมุนด์เริ่มต้นเกมแรกในฟุตบอลยุโรปฤดูกาลนี้ด้วยการเปิดบ้านเอาชนะ FC โคเปนเฮเกนไปได้ด้วยสกอร์ 3-0 โดยพวกเขาอยู่อันดับ 2 ของกลุ่ม เพิ่มโอกาสในการเข้ารอบต่อไปมากยิ่งขึ้น ส่วนผลงานในบุนเดสลีกาเยอรมัน เกมล่าสุดจัดผู้เล่นชุดใหญ่แต่กลับบุกไปแพ้ RB ไลป์ซิกอย่างขาดลอยทำให้ปัจจุบันหล่นมาอยู่อันดับที่ 5 ของตาราง ตามหลังทีมจ่าฝูงอยู่ 2 คะแนน ปฏิเสธไม่ได้เลยว่าการขาดเออร์ลิง ฮาแลนด์ทำให้ประสิทธิภาพลดลงไปอย่างมาก ผู้เล่นใหม่อย่างอเดเยมี่ก็เจออาการบาดเจ็บเล่นงานอีก จำนวนประตูของทีมเลยหายไปเยอะมาก ส่วนเกมรับก็ยังมีข้อผิดพลาด กองหลังค่อนข้างช้า รับมือกับเกมเจาะตามช่องได้ไม่ค่อยดีนัก คาดการณ์ 11 ผู้เล่นตัวจริงฝั่งดอร์ทมุนด์ เมเยอร์ผู้รักษาประตู มัตส์ ฮุมเมล ชลอตเทอร์เบก โทมัส มูนิเย ราฟาเอล เกเรโร ชาลี เออร์ซาน จูด เบลลิงแฮม ยูเลียน บรันต์ จิโอเรนา มาโครอย ยุสุฟา มูโกโก ความน่าสนใจอยู่ที่การได้เจอทีมเก่าอย่างรวดเร็วของเออร์ลิง ฮาแลนด์ เกมนี้เจ้าบ้านแมนซิตี้ดูเหนือกว่าในทุกๆด้าน ทั้งฟอร์มการเล่นที่ลงตัวเป็นอย่างมาก มีแนวรุกที่อันตรายสุดๆ พร้อมปูพรมบุกใส่ตลอดทั้งเกม รวมถึงพวกนักเตะต่างๆ ยังได้พักผ่อนกันอย่างเต็มที่ ความฟิตของนักเตะก็ดีกว่า เนื่องจากได้พักอย่างเต็มที่และไม่ต้องเดินทาง ส่วนทีมเยือนดอร์ทมุนด์เพิ่งผ่านเกมหนักในลีกมา และฟอร์มการเล่นก็ไม่ดีซะด้วย การเสียเออร์ลิง ฮาแลนด์ทำให้ประสิทธิภาพและทีเด็ดในการยิงประตูลดลงไปเยอะ มีหนำซ้ำไม้ตายหมัดเด็ดของดอร์ทมุนด์ในสมัยก่อน ตอนนี้ย้ายมาอยู่ฝั่งแมนเชสเตอร์ซิตี้ซึ่งเพิ่มความอันตรายให้กับแมนเชสเตอร์ซิตี้เป็นอย่างมาก ดูแล้วเกมนี้ทีมเยือนรอดยากและน่าจะเจ็บใจยิ่งกว่าเดิมถ้าต้องมาแพ้ด้วยลูกยิงของเออร์ลิงฮาแลนด์อดีตคนคุ้นเคย คาดเดาสกอร์สำหรับเกมแมนเชสเตอร์ซิตี้พบดอร์ทมุนด์เกมนี้ขอฟันธงว่าแมนเชสเตอร์ซิตี้สามารถเอาชนะโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ไปได้ด้วยสกอร์ 3-1 และเกมนี้มั่นใจว่าเออร์ลิง เบราท์ ฮาแลนด์ยิงทีมเก่าได้อย่างแน่นอน ผู้ชมผู้ฟังทุกท่านคิดเห็นอย่างไรกับประเด็นข่าวนี้ สามารถคอมเมนต์และพูดคุยกันที่ช่องคอมเมนต์เพื่อแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้เลยนะครับ ขอขอบพระคุณทุกท่านที่รับฟังจนจบ รบกวนกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่ออัปเดตข่าวสารใหม่ๆ และกดไลค์วิดีโอเพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะครับ หากผิดพลาดประการใดทางเราขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ เนื้อหาที่ทางเราจะทำขึ้นไม่อนุญาตให้นำไปดัดแปลงหรือแก้ไขแต่อย่างใด